ไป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  ขึ้นฮอดกันเนี่ยเด้อ เฮิร์ตเฮิร์ต ขอตัวแทนหนึ่งคนเร็วๆไปหน้าเวทีไป เอาเอาเออ เอาเออเออเออ ไปต่อไปเร็วต่อไปต่อไป อ่ะ โอ้ มีแต่คุณดีๆเว้ย ไปลูกไป อ่ะ เออคนนี้ใครคือเว้ยมาเบอร์อีกมา ระวังหมวกหลุด ขอท้าแม่สีตางด้วยแม่สีตางแม่สีตาง เออแม่สีตางมา ไปลูกไปโอ้ป้าสีผมแหม่ เออ ปาด เข้าไปนี่ แล้วคนนี้แล้วคนนี้มา มานี้เอวดีๆเอวดีๆนะเด็กแห้งๆ เออคุณอ่ะปื้ยวัยรุ่นของแท้ เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ผู้ใดเข้ามาแล้ว กด ไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นขอน้ำกินเจ้าขวดเร็วขอน้ำเป็นเสือให้เราเด้อผู้ใดเข้ามาเรากดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับพี่น้องตอนนี้บอกเลยว่าเพิ่งมาจากเมื่อคืนนี้มาจากกรุงเทพ ไปบ้านพี่มดดามตั้งแต่เข้าไปจะม่วงมาทุ่มหนึ่งบอก
เข้าไปทุ่มหนึ่ง
เขาออกจากบ้านเราจะม่วง
เที่ยงคืน
ป๊าด ไปทุ่มหนึ่งออกจากบ้านเที่ยงคืนไปอยู่อะไรนักหนาเจ้าของบ้านออกไปแล้วแขวนยังอยู่หันต่ออยู่พี่น้อง เสื้อสวยจ้าบอกแล้ววันนี้ไม่เอามา ทำนะ ขอบคุณมากมากนะฮะโอเคเราต้องปิดไว้ก่อนทุกวันนี้ต้องปิดแล้ว มวนจ้าน้องบีวสันใครเข้ามาแล้วขอละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มือนี่มาได้ตีมคริสต์มาสบ่จ้าแซนโอ้ยกับเบื้องหน้าเบื้องเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องป่าเบื้องไป ไม่ใช่ธีมคริสต์มาสนี่คือธีมสงกรานต์นะครับพี่น้องใกล้จะมาสงกรานต์แล้วใกล้จะถึงสงกรานต์มือสันบ้านดีแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วหมู่เจ้ามีเสือใส่ไปพากันมีเสื้อใส่หรือยังคอยบอกเลยว่ามือนี่ผู้ใดบริเบิ้งในสดครั้งเนี่ยคือพลาดมากใครที่ต้องหัดพูดไทยนะ ต้องหัดบอกไทยเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยไปอัดรายการอ่ะพูด
ตกแล้ว
ตกลาวแล้วพิธีกรก็ไม่รู้เรื่องพูด เข้าป่าเข้าดงไปอะไรแบบนี้นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วใส่ เสื้องามๆนี่คนออกแบบอยู่ใส่มาบ่มือนี่มาบ่
มาจ้า
คือใส่คนไหนคนไหนบอกแบบ
บอจ้า
คนที่บอกออกแบบ อุ้ยเสียงน่ารักแบวมากคนที่บอกออกแบบ คนที่เราออกแบบ
บอจ้า
โอ้ยคือเสียงดีกว่าโมแต่วันนี้เราเพลงอะไรบ้านี่
ได้อยู่ค่ะ
ขอฟังเสียงได้ไหม
อะไรอะไรอาจารย์
หนึ่งสองสาม ไหนไปเป็นรอแล้วลองซ่าอะไรไปรอแล้วเอาขอเสียงปรบมือซีโอหน่อยเร็ว นี่บอกครับนี่บอกครับ
แมนค่ะ
อ่านรายงานเนื้อรายงานตัว FC ในใหญ่
สวัสดีค่ะน้อง
อย่าเดินไปเลยติดไม้นิดนึง
เอาเดี๋ยว ถอยติดไหมก่อน
เอาติดไม้นิดนึงคนบอกล้าร่วงอ่ะ
โอ้ยคือเป็นโสดอยู่บ้างสมีหนึ่งกับสิบ่ได้ตี
บอกล้าร่วงยามเพื่อว่าร่วงรึกร่วงไม่อีกล่ะ นี่อ่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะแฟนคลับนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะแฟนคลับโตเกียวมิวสิกน้องปาจิมเด้อค่ะมือนี้
ครับ ครับ น้องยังก่อนนะ
ปาจิมค่ะปาจิม
ปลาจิมปลาจิม
ปาจิมไข่เตาค่ะ
ปลาจิมไข่เต่านี่คือพี่ปลา นี่บอกผู้ออกแบบเสีย
ค่ะ แมนค่ะคอยคิดเอง
คือออกแบบมางามเถอะ
งามเหรอเนาะบ่สร้างบ่งามตัวสีได้สร้างของตากี
ตอนออกแบบนี้ยังไงตอนนอนอยู่บ่หรือฝันอยู่ได้ไล่ออกมา
ฟัน ฮอนเลขจักโตกับว่ากันไปก็ได้เป็นเสียตัวนี้
ฝันว่างไหนยายฝันว่าไงฮะ เรา
ไล่นี่
ต้องพูดไทยบ้างเพราะว่าคนดูภาคประเทศตอนเนี้ย
โอ้เสีย
ใช่เราต้องหัดพูดไทยนะ
ต้องเว่าไทยใช่ไหมคะ
ใช่พอไปทุกวันนี้ไปเป็นดาราแบบนักแสดงแล้วอยู่ในวงการแบบต้องพูดไทยไปว่าเราเขาก็ไม่รู้เรื่องวันนี่เขาง่วงเบื่อแล้วกัน
เตี้ย เว่าไทยแหน่เว่าลาวแหน่แต่
สลับนิดหน่อยเพื่อให้คนทุกภาคส่วนได้เข้าใจภาษา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนออกแบบเนี่ยฝันว่าอะไร
ตอนออกแบบนี้ก็ฝันว่า <laughs> ข่อยสิฝันว่าจังได้เนาะ ฝันฮอดหนาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้ออกแบบแมนค่ะ
เนี่ย ก็เลยเป็นแบบนี้
ฝันมาออกมาจังได้แฟนคลับผู้ใหญ่บ้านนึงสิซื้อข่อยก็ฝันวางสั่นแล้วเนาะ
ครับ ก็เลยเป็นลายแบบนี้แต่เนื้อผ้าดีมากเลยนะเธอพี่น้องเนื้อผ้าดีแห้งแล้วจะบอกว่าบังเอิญมากว่าร้านนี้น่ะพี่ยากินสั่งไปใส่แล้วคลิปอะไรคลิปน่ะก็จะเห็นว่า
แมนค่ะ ใช่ แมนค่ะ
เคยใส่รุ่นก่อนนี้ใช่ไหมรุ่นกี่ปีแล้วตอนนั้น
ปีที่แล้วค่ะแต่ว่า
เสื้อเพราะว่า เนื้อผ้าขนาดซักแล้วซักอีกก็ยังบอกมีความแบบเบิ่งเก่าเลยยังดูแบบใหม่ตลอดเวลาเพราะเนื้อผ้าดีมากอันนี้เขาก็น้ำเนื้อผ้าอย่างเงี้ย
แมน ยัง เนื้อผ้าโพลีค่ะ
โพลีเนื้อผ้าโพลี
ใช่
เพราะว่าซักแล้วยังไงก็แบบยังอยู่เหมือนเดิมคงสภาพเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยมีหลายไร่เอาหุ่นเสียเขามาใหญ่หุ่นอันนี้มาหุ่นเคินอุ่นใส่อย่างเนี้ย
ยังอยู่ทรง หุ่นใส่ไงค่ะ
สาวใส่ใหญ่บอก
แมนค่ะ
สาวเบอร์ใหญ่ทักทายพี่น้องทั้งบ้านน้ำครับพี่น้อง พี่น้อง เอาซื้อซะ มามือนี่เจ้าจะมาลองของกับโตเกียวมิวสิกดีจะมีเสียแค่ตัว
เว้ยข่อยคือข่อยก็ไม่ได้เอามาหลายแล้ว เอามาเท่าไหร่หัวฮอด
เดี๋ยวเอามาลอยตัวสอง
700บ่เพราะแม่นเอามาซ้ำนี่หนึ่งตี
ท่านกดลอยก่อน
700 700 นี่ล่ะข่อยว่าแมนค่ะ
700 ตัว ตายแล้ว เจ้าขาย700ตัวแห้งแดงนี่คนเบิ่ง8-9 พันเป็นหมื่นแห้งแดง
ปาด คนมาเบิ่งหลายแถอีพ่ออีแม่หัวตาเคยเห็น
ข่อยเครียดได้นี่ ข่อยเครียดได้นี่
ปาด
ข่อยเป็นกังวลแล้วตอนนี้นี่ ข่อยบอกแล้วว่าเอามา700มันยังไงจิพ่อกันเขาเบิ่ง8,000เอาเขาเบิ่งจิหมื่นเราเนี่ยเอา
ปัด ข่อยบ่ได้เว้าโพดได้ข่อยขายของมาบ่เคยเห็นคนเบิ่งไหลโซไลน์บัดนี้หัวใจเต้นตึกๆอยู่
เขาเบิ่งพี่ป่าไงเขาเบิ่งความสวยเขาเบิ่งแดนเซอร์เบิ่งที่ไหนไม่ใช่ผู้สวย
ว้าย ว้าย
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว
ตื่นเต้นให้
ปวดพวกอีดีเนาะ
จำบทเพลงไหนบ่เนี่ย
มีอ่ะ
จำบทเพลงไหนบ่ขอเต้นให้มันมีแห้งเสียงข่อยตื่นเต้นบักคัก
เอาขอเพลงให้เรานิดนึงแน่นิดเดียว
จำได้ในเปียง
เอาเพลง